คลิปนี้เรามาว่ากันต่อนะครับผมที่ V2 Gundam นะครับผม ตัวนี้นะครับผม เป็นหุ่น 5 ดาวสายแปลงร่างสาย Cat Off นะครับ ตัวนี้นะแปลงร่างด้วยนะครับผมร่าง 2 ก็จะเป็น V2 Assault Buster Gundam นั่นเองนะครับ โอเคเนาะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะพูดกันแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับผม ก่อนที่เราจะไปพูดนะครับผมเราก็ไปดูค่า status ของมันกันก่อนเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมV2 ตัวนี้นะครับผมเป็นสายฟื้นฟูนั่นเองนะครับ มาเริ่มจากร่างแรกกันก่อนนะครับผม ขอขอบคุณคุณภูมินะครับจากกลุ่มส่งสายฟ้า B ด้วยนะที่ เอาหุ่นตัวนี้ออกมานะครับผมให้เราได้เชยชมกันนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ6ดาวนะครับผมอันนี้6ดาวเต็มแล้วนะ เรามาดูค่า status แบบง่ายๆกันเลยนะครับดูอย่างเงี้ยมันสบายตากว่าเนาะ สบายตากว่าจากเว็บนะ <laughs> โอเคนะครับผมเลเวล60นะครับ HP อยู่ที่ 43,000 นะครับผมโจมตี beam 931นะครับโจมตีวัตถุ868นะครับผมป้องกัน beam 1,300 นะครับป้องกันวัตถุ 1,300 นะครับผมแล้วก็พลังทำลาย critical นะครับอยู่ที่76นะครับผมความแม่นยำ455นะครับอัตราการหลบหลีก478นะครับผม ความว่องไวนะครับ641นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเย็น501นะครับผม ความเหมาะสมภูมิประเทศนะครับก็จะเป็นบนอวกาศนะครับผมแล้วก็บนพื้นดินนะครับจะเก่งมากๆนะส่วนน้ำก็สามารถลงได้นะครับผมV2 Gundam นะครับผมตัวนี้เป็นสายฟื้นฟูนั่นเองนะครับผม คำวิจารณ์ status นะครับอันเนี้ยเราก็ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเนาะเพราะว่าเขาเป็นสายฟื้นฟูเพราะฉะนั้นเนี่ยค่า status มันบ่งบอกอยู่แล้วอะว่ามันไม่สามารถที่จะไปโจมตีอะไรกับชาวบ้านชาวช่องเขาได้นะครับผม ถามว่าดีไหมก็ค่อนข้างดีครับดีตรงที่เขาใส่ HP มาให้คือ 43,000 เลยนะครับผม คิดว่าน่าจะเป็นสายฟื้นฟูที่คอยสนับสนุนทีมซะมากกว่านะครับผม ก็ตามตัวเลยนะคือรักทีม อะไรประมาณนี้นะครับผมสายฟื้นฟูนะโอเคทีนี้เรามาว่ากันต่อเรื่อง skill นะครับผมของ ร่างแรกนะครับร่าง V2 นะมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผม skill ที่1นะครับชื่อว่า m y n o k i Dai นะครับ ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผมมักโก้ทั้งหมดสร้างความต้านทานสภาวะเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับแล้วก็สร้างความต้านทานสภาวะใช้ skill ไม่ได้แถมใส่ร่างแยกให้ด้วยนะครับ20 ครั้งนะ20 ร่างนั่นเองนะครับผมเป็นระยะเวลา30 วินะครับ เมื่อเริ่มเกมเลยนะ ก่อนที่ เท้าจะแตะพื้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเขาก็จะใส่ร่างแยกให้กับทั้งทีมเลยนะครับแล้วก็ป้องกันเคลื่อนที่ไม่ได้ป้องกันห้ามใช้ skill นะครับบอกเลยตัวเนี้ย โคตรดีนะ ดีมากๆนะครับผมโอเค เรามาพูดถึง skill ธรรมดาที่2กันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ skill ธรรมดาที่2นะครับผมชื่อว่า Beam Rifle นะครับผม โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับลำแสง beam พรรคพวกทั้งหมดป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับผม แล้วก็สร้างความต้านทานลุกไหม้นะครับป้องกันเผานั่นเองนะแล้วก็สร้างความต้านทานสภาวะมึนงงนะครับป้องกัน stun ป้องกันมึนงงด้วยนะครับผมเป็นระยะเวลา12วินะครับให้กับพวกทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่3นะครับชื่อว่า Beam Saber นะครับ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับลำแสง beam พรรคพวกทั้งหมด สร้างความต้านทานสภาวะใช้ skill ไม่ได้นะครับเห็นไหม จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีการป้องกันใบอยู่แล้วอ่ะป้องกันใช้ skill ไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ skill ธรรมดาที่3เขาก็ใส่เข้ามาด้วยนะครับผม แล้วก็ สร้างความต้านทานสภาวะหลับนะครับป้องกันหลับให้ด้วยนะ กับพวกทั้งหมดนะครับผมเป็นระยะเวลา12วินะครับ ต่อมานะครับผม skill ธรรมดาที่4นะครับชื่อว่า Wing of Light นะครับปีกแห่งแสงนั่นเองนะ พวกทั้งหมดนะครับผมเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับ เพิ่มหลบหลีกเนี่ยก็จะเพิ่มให้ 100% นะครับผมแล้วก็มีการชาร์จ EN นะครับ ชาร์จ EN เนี่ยจะชาร์จให้ที่ 40% นะครับชาร์จ EN คือขึ้นทันทีนะ 40% นะครับผมแล้วก็ เพิ่มค่าฟื้นฟู EN นะครับอันนี้ เพิ่มค่าฟื้นฟู EN นะครับผมก็จะเพิ่มให้ 40% นะครับ ในระยะเวลา 12 วินะก็จะค่อยๆขึ้นนะครับผมจนครบ 40% นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นตัวแรกนะที่มีชาร์จ EN แล้วก็ฟื้นฟู EN ในตัวเดียวกันนะครับผม อย่างละ 40% นะรวมกันก็ 80% แล้วนะครับ ดูดีมากเลยนะตัวนี้ นี่ขนาดร่างแรกนะเนี่ยถ้าไม่ตายนะครับผมชื่อว่าปล่อย boost โจมตีต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ ปล่อย ตัว booster นะ ตัว booster ร่างของมัน ออกมาโจมตีนะครับผมถ้าไม่ตายนะ เรามาดูกันนะครับ โจมตีทุกตัวนะครับผมลำแสง beam บวกวัตถุนะ แล้วก็โจมตีหลายขั้นนะครับก็อย่างที่เห็นนะโจมตีหลายขั้นเนี่ยเห็นไหมมันมี boost เนี่ยเข้ามาทั้งหมดเท่าไหร่5ลำใช่ป่ะนะ5ลำแล้วก็ตัวเองโจมตีอีก1ครั้งนะครับก็เลยกลายเป็นการโจมตีหลายขั้นนั่นเองนะแล้วก็ ติดชะงักนะครับผลักถอยหลังนะ พรรคพวกทั้งหมดเพิ่มอัตราการหลบหลีกแล้วก็ฟื้นฟู HP ให้ด้วยนะครับเพิ่มอัตราการหลบหลีกจะเพิ่มให้ที่ 100% นะครับเป็นระยะเวลา 12 วินะส่วนฟื้นฟู HP นะครับผมก็จะฮิวให้ที่ 30% ให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยนะครับผมโอเค ต่อมานะครับเราก็จะมาพูดถึงร่างที่2กันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงร่างที่2นะครับผม V2 Assault Buster Gundam นะครับชื่อยาวนะ เดี๋ยวเราไปดูค่า status กันก่อน โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ค่า status ร่างที่2แล้วนะครับผมก็คือ V2 Assault นะครับผมอันนี้ขออภัยด้วยนะที่จะต้องโพสต์ในหน้าเว็บนะครับด้วยความที่ผม พลาดเองนะที่ ขอภาพ แค่ภาพเดียวนะครับจริงๆแล้วผมควรจะขอทั้งสองภาพทั้งสองร่างนะครับผม ก็เกิดความผิดพลาดนะก็เลยต้องนำเสนอในหน้าเว็บไซต์นะครับโอเคนะเรามาดูกันต่อนะครับผมค่า status นะครับก็จะเห็นว่า HP เนี่ยจะขึ้นอยู่ที่ 44,000 นะครับผมอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึงนะ ป้องกันโจมตี beam นะครับ988นะครับผม โจมตีวัตถุนะ618นะครับ ป้องกันนะครับผมป้องกัน beam ป้องกันวัตถุนะอย่างละ 1,400 นะครับผม แล้วก็โจมตี critical นะครับอยู่ที่76นะ damage critical นะครับผมความแม่นยำนะครับ455อัตราการหลบหลีก483นะครับค่าความว่องไว676นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูเย็นอยู่ที่221นะครับผม ทีนี้เรามาดูความเปรียบเทียบเนาะว่าภาพเก่ากับภาพใหม่มันจะเป็นกันยังไงนะครับผม อันนี้ขออนุญาตเลื่อนมานะแล้วก็ เดี๋ยวผมขออนุญาต ปรับไปเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่ทราบว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับผม อันนี้ต้องขออภัยนะ ต่อมานะครับผมเราจะมาพูดถึง skill ในร่างที่2นะครับ V2 Assault นะ ก่อนที่เราจะพูดถึงนะครับผม มาว่าเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างกันก่อนนะครับเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างก็คือ ฝั่งตรงข้ามใช้ท่าไม้ตายครบ10 ครั้งนะครับผมแล้ว V2 Assault เนี่ยจะทำการเปลี่ยนร่างนะครับผม เปลี่ยนร่างมาเป็นร่างนี้เลยนะเงื่อนไขนี้ผมว่าค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลย โอเคเรามาดู skill กันนะครับผม skill ธรรมดาที่1นะจะเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับผม ก็จะชื่อว่า ไมน็อกกี้ไดเหมือนกันนะครับผมเหมือนกับร่างแรกเลยนะ ขณะเริ่มต่อสู้นะครับตัวเอง ป้องกันสภาวะผิดปกตินะครับเฉพาะตัวเองนะ เสร็จแล้วนะครับผมพรรคพวกทั้งหมดจะแจกร่างแยกให้กับพรรคพวกทั้งหมดเลยนะครับ 30 ร่างนะครับผมแจกให้30 ร่างเลยนะ ทีนี้เรามาว่าถึง skill ธรรมดา นะครับ skill ธรรมดาที่2นะครับผม ชื่อว่า Mega Beam Shield นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการปล่อย beam ที่อยู่ตรง shield นะออกไปกระแทกนะครับเรามาดูกันนะ โจมตีเดี่ยวแนวหน้านะครับลำแสง beam พรรคพวกทั้งหมด ฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับแล้วก็รักษาสภาวะผิดปกติให้ด้วยนะ ฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับผมก็ จะฟื้นฟูให้ เขาเขียนว่าไงอ่ะ 3% ต่อ1วิ เขาเขียนอย่างนี้นะ 3% ต่อ1วินะครับผม แล้วก็ วินาทีจำนวนในการฟื้นฟูคือ10ครั้งนะครับ เท่ากับว่ามันจะขึ้นเท่าไหร่อ่ะ1วิใช่ไหม1วิจะขึ้นให้10ครั้งเลยนะครับครั้งละ 3% นะก็จะขึ้นแบบรัวๆนะเท่าที่ผมเข้าใจนะครับผม แล้วก็จะมีการรักษาสภาวะผิดปกติให้กับพวกทั้งหมดเลยนะครับเอาละต่อมานะครับผม skill ที่ ธรรมดาที่3นะครับชื่อว่า VSBR นะครับอันนี้ผมจำไม่ได้นะว่าชื่อย่อเขา มันแปลว่าอะไรนะครับชื่อเต็มอ่ะผมพูดผิดนะผมจำไม่ได้ว่าชื่อเต็มมันอ่านว่าอะไรนะอันนี้ขออภัยด้วยนะครับ โจมตีทุกตัวลำแสง beam นะครับผมพรรคพวกทั้งหมดป้องกันสภาวะลดค่าพลังนะครับผม แล้วก็มีเรื่องของการเพิ่มค่าฟื้นฟู EN นะครับ ก็จะฟื้นฟู EN ให้อยู่ที่ 35% นะครับภายในระยะเวลา 12 วินะ ก็จะขึ้นมาให้ 35% นะครับผมค่อยๆขึ้นนะอันนี้ค่อยๆขึ้นนะครับ แล้วก็มีการรักษาสภาวะปกติให้ด้วยนะ อันนี้ ก็ด้วยนะเนี่ยรักษาผิดปกติเลย ต่อมานะครับ skill ธรรมดาที่4นะชื่อว่ากระหน่ำยิงนะครับผมก็จะเป็นการ ใช้ beam ทุกรูปแบบในการยิงออกไปนะครับผม โจมตีทุกตัวนะครับลำแสง beam พรรคพวกทั้งหมด เพิ่มอัตราการหลบหลีกแล้วก็ชาร์จ EN นะครับผมเพิ่มอัตราการหลบหลีกจะเพิ่มให้ 100% นะครับเป็นระยะเวลาไม่ใช่20เลย เพิ่มอัตราการหลบหลีกจะเพิ่มให้ 100% นะครับเป็นระยะเวลา 12 วินะแล้วก็จะ ฟื้น ไม่ใช่ฟื้นฟูแล้วนะ จะเป็นการชาร์จนะครับชาร์จ EN ให้ 20% นะครับ อันนี้ก็จะชาร์จให้ 20% เลยนะ สุดยอดนะครับผมบอกเลยคำเดียวว่าสุดยอดมากเลยตัวนี้นะครับอ่ะ ต่อมานะครับถ้าไม่ตายนะชื่อว่า กันดั้มนะครับผมเป็นการตะโกนนะตะโกนว่ากันดั้มนั่นเองนะ อ่ะ ก็คิดว่าน่า โคตรเท่อะ ชื่อว่ากันดั้มเนี่ย <laughs> เท่มากนะครับ อ่ะมาดูกันต่อนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยคในอนิเมะเปล่าเนี่ยตะโกนว่ากันดั้มเนี่ย ศัตรูทุกตัวนะครับลดพลังโจมตีบีมนะครับแล้วก็ลดความแม่นยำนะครับผม ลดโจมตีบีมลดความแม่นยำนะครับ ก็คือโอกาสที่จะติดนะ ก็จะอยู่ที่ 80% นะครับผมก็จะลดไป 30% นะ อันนี้ ผมขอบอกไว้ก่อนนะ ลดโจมตีแล้วก็ลดแม่นยำเนี่ยมันจะเป็นการเสกนะครับเนี่ยจากที่เห็นเลยนะก็คือว่า เห็นไหมว่าเขาไม่มีการโจมตีใส่หุ่นฝั่งตรงข้ามนะ เขาสยายปีกเร่งปีกข้างหลัง แล้วฝั่งตรงข้ามก็จะลดลงมาเลยอย่างนี้นะครับผม มันเป็นการเสกนะครับไม่จำเป็นต้องโจมตีถึงจะคิดค่านะครับผม แค่ตัดการโจมตีออกไปแล้วก็มานั่งคิดโอกาสในการติดเลยนะครับผมเนี่ยเขาเรียกว่าการเสก skill ใส่นั่นเองนะครับ ก็จะมีโอกาสเสกอยู่ที่ 80% นะครับผมก็จะลดไป 30% นะครับ ต่อมานะครับผมพรรคพวกทั้งหมดนะเพิ่มอัตราการหลบหลีกนะครับผมก็จะเพิ่มให้ 100% นะครับเพิ่มหลบหลีกนะ มีอะไรอีกฟื้นฟู HP นะครับผม ฟื้นฟู HP ก็จะฟื้นให้ 30% นะครับ เสร็จแล้วมีอะไรอีกเนี่ยทำไมมันเยอะจังเลย รักษาสภาวะผิดปกติมาอีกแล้วนะรักษาสภาวะผิดปกตินะ แล้วก็มีการชาร์จ EN นะครับรอบนี้ชาร์จ EN ให้ 50% นะครับผมชาร์จให้แบบแรงๆเลยนะ 50% นะครับ โอ้ ชาร์จ EN เยอะกว่านี้ก็ น่าจะไม่มีแล้วนะหุ่นตัวไหนจะชาร์จให้ 50% ผมคิดว่าตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวแรกนะครับที่ชาร์จให้นะ โอเคนะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึง คำวิจารณ์นะครับ ทั้ง สองร่างเลยนะครับผมคำวิจารณ์ทั้งสองร่างเลยนะก็จะสังเกตว่าV2 Gundam แล้วก็ V2 Assault เนี่ยเป็นสายฟื้นฟูที่คอยสนับสนุนทีมนะครับ ทุกรูปแบบเลย นะครับผมมันทุกรูปแบบจริงๆนะแล้ว ถ้าหากว่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีสถานะ มีสถานะอะไรทำไมมานะ ไอตัวเนี้ยมันกันได้เกือบทุกอย่างเลยนะครับกันได้เกือบทุกอย่างเลยแล้วที่สำคัญนะมันมีฮิลแล้วมันก็มีการชาร์จ EN ฟื้นฟู EN ให้ด้วยนะครับแถมนะยังรักษาสภาวะผิดปกติด้วยนะครับผม อันนี้ผมขอยืมคำ บทความของคุณภูมิมาพูดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ของมันต้องมี จริงๆตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ของมันต้องมีนะแล้วก็เหมาะมากกับสายเคาน์เตอร์นะครับเหมาะมากๆเลยนะเมื่อ ฝั่งตรงข้ามนะครับใช้ท่าไม้ตายที่ โจมตีเราแบบกระหน่ำรัวๆนะครับเราไม่สามารถทำอะไรได้นะจนครบ10 ครั้งแล้วนะครับ หุ่นตัวนี้นะจะเปลี่ยนร่างเป็น V2 Assault Buster มาทันทีนะครับ แล้ว ประเด็นต่อมาก็คือเขาจะใช้ skill ที่ ป้องล้างสภาวะผิดปกติไปเลยนะครับผมใช้ skill นี้นะครับ เนี่ยรักษาสภาวะผิดปกติ ให้นะครับผมเมื่อเปลี่ยนร่างนะเมื่อเปลี่ยนร่างแล้วเนี่ยเขาจะรักษาสภาวะผิดปกติให้ทำให้ฝั่งเราเนี่ย สามารถโต้ตอบได้นะครับสามารถเอาคืนได้เคาน์เตอร์ทันนะครับผมเคาน์เตอร์ทันเคาน์เตอร์ใส่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับเนี่ยดีมากๆนะตัวนี้ดี โคตรๆนะครับของมันต้องมีจริงๆนะตัวนี้นะครับผมถ้าหากว่าผู้เล่น ท่านไหนเนี่ย มีเพชรหรือมีปัจจัยที่แบบว่าสูงนะแล้วต้องการหาหุ่นดีๆสักตัวนะ ผมบอกเลยตัวนี้แหละสุดยอดนะครับ มันจะเป็นตัวที่สามารถเล่นใน arena ก็ได้นะแล้วก็เล่นในอีเวนต์ก็ได้ซึ่ง ตอนนี้ คือผมพยายามที่จะพูดให้ ผู้เล่นเนี่ย ได้รับรู้นะครับว่าตัวเนี้ยมันดีขนาดไหนนะ แล้วอวยขนาดไหนนะครับ ผมไม่สามารถที่จะพูดได้หมดอ่ะ จริงๆนะครับ ลองเอามาใช้เองนะแล้วจะรู้ว่ามันสุดยอดขนาดไหนนะครับผมโอเคนะครับ ขอให้กดได้นะตัวนี้นะครับผมขอให้มีความสุขกับเกมครับ